อำเภอแม่สอดจัดพิธีมอบแบบลายผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ให้แก่กลุ่มทอผ้าของอำเภอแม่สอด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเป็นของขวัญปีใหม่แก่ชาวไทยทุกคนค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในพิธี มอบแบบลายผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ให้แก่กลุ่มทอผ้าของอำเภอแม่สอด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเป็นของขวัญปีใหม่แก่ชาวไทยทุกคนโดยมีว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรัก นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด พัฒนาการอำเภอแม่สอด หัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มทอผ้าของอำเภอแม่สอดและผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้ประทานลายผ้าเป็นของขวัญปีใหม่ในการนี้ ได้ประทานพระอนุญาตแบบลายมัดหมี่แก่ช่างทอผ้าชื่อลาย ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ผ่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และสื่อความหมายถึงการส่งมอบความรักและความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคน และประทานพระอนุญาตให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่ม ทุกเทคนิค สามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้อีกทั้งมีพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากการเสด็จไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ด้านผ้าและงานหัตถกรรม สาม ภูมิภาค และเนื่องในโอกาสวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันประสูติพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด จึงได้จัดพิธีมอบแบบลายผ้ามัดหมี่ชื่อลาย ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีแก่กลุ่มทอผ้าในอำเภอแม่สอด